นายสิบบวรแก้วงามผู้ตรวจราชการและโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยว่า สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทรงห่วงใยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และทรงให้ความสำคัญต่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคจึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหาวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มพระราชทานแด่พระสงฆ์ หนึ่งพันสิบ รูปในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เวลา สิบสาม นาฬิกาที่ศูนย์ฉีดวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พร้อมกันนี้สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลางยังได้หารือกับราชวิทยาลัยในการนำวัคซีนให้กับพระสงฆ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมทั้งการนำวัคซีนไปฉีดให้กับสัปเหร่อของวัดที่รับเผาศพโควิด สิบเก้า และครอบครัวพระสงฆ์รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องในแต่ละวัดทั่วประเทศ พร้อมกันนี้นายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังได้มอบหมายให้ทำความเข้าใจกับวัดที่สามารถรับฌาปนกิจศพโควิด สิบเก้า โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายตามประกาศสำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชให้วัดดำเนินการสงเคราะห์หีบศพและเชื้อเพลิงปลงศพทุกรายและนำความกราบทูลสมเด็จพระสังฆราชเพื่อโปรดประทานพระอนุเคราะห์ต่อไป รวมทั้งให้สำรวจความต้องการใช้ชุด พี พี อี เพื่อดำเนินการจัดซื้อโดยเร็ว